เราเดินทางมาถึงปลายซีซั่นของการแข่งขัน Top Model สองพันยี่สิบสอง กันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราไปเฟ้นหาน้องๆมาแล้วทั้งหมดนะคะ สิบ จังหวัดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงราย จังหวัดจันทบุรี จังหวัดลำปาง จังหวัดอุดรธานี จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดภูเก็ต จังหวัดกรุงเทพมหานคร จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดนนทบุรี และตอนนี้ค่ะ เราอยู่กันที่จังหวัดนครปฐม เรามาเฟ้นหาน้องๆ จังหวัดนครปฐมนะคะ ที่มากความสามารถค่ะ เพื่อไปแข่งขันต่อสู่รอบ grand final ที่กรุงเทพมหานครค่ะ เชื่อได้เลยว่าน้องๆ ชาวนครปฐมไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนค่ะ เราไปชมการแข่งขันจริงกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ น้องๆทุกคนนะครับทำได้ดีมากนะครับ รอบตัดสินนะฮะวันที่ สิบ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ โมเดลเน้นการเดินไม่ต้องหล่อมาก ไม่ต้องสวยมาก ขอให้มีบุคลิกภาพที่ดี มีความมั่นใจนะฮะแล้วก็สามารถที่จะ present เสื้อผ้าหน้าผมที่น้องสวมใส่นะครับตรงนี้นะฮะ
ใครที่ไม่น่าไม่มั่นใจนะ วันนี้เมื่อกี้นี้อาจจะรู้สึกว่าทำผลงานได้ยังไม่ดีพอนะคะ ก็ให้ฝึกเดินเยอะๆ ใจความสำคัญของการเป็นโมเดลอย่างที่พี่อุ๊บพูดไปแล้วเนาะนั่นก็คือความมั่นใจเราไม่เกี่ยงว่าเอ่อรูปร่างหน้าตาเราจะเป็นอย่างไรแต่ขอให้มีความมั่นใจและบุคลิกภาพของเราอะต้องนำเด่นออกมา มันถึงจะชนะใจและเป็นจุดเด่น หรือจะเป็นจุดขายได้นะคะ บอกเลยว่าเราคัดแต่หัวกะทิของทุกๆจังหวัดไป โดยเฉพาะจังหวัดนี้เนี่ยเป็นจังหวัดท้ายๆแล้วนะ ก็เร่งฝีมือหน่อยนะคะ เอาใจช่วยเพราะว่าทุกคนมีของไปปล่อยของกันวันนั้นนะคะ เจอกันค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณแพรนวลนะคะขอบ
สถานการณ์โควิดเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เราจะชิงชนะเลิศกัน สอง ปีซ้อนเลยทั้งปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่ สิบสอง ก็ถือว่าเป็นศึกที่หนักมาก ก็ฝากให้กำลังใจทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนทำให้เต็มที่แล้วเจอกันรอบชิงชนะเลิศค่ะ
ก็อยากจะให้กำลังใจน้องๆนะครับที่มาประกวดในครั้งนี้นะครับ ทุกคนมีดีในตัวของตัวเองอยู่แล้วครับ แต่เราทำยังไงดึงศักยภาพข้างในออกมาให้คนเห็นหนึ่งรูปร่างหน้าตาสองเสน่ห์เสน่ห์ทำยังไงถึงจะออกมา เสน่ห์ก็คือการยิ้มครับ การยิ้มสำคัญมากทำยังไงถึงจะ ดึงดูดให้คนดู ทำให้เรารู้สึกว่ามีเสน่ห์น่ามอง และก็อยากจะบอกว่าเวทีนี้ เป็นเวทีที่ ชอบการเดินที่เป็นธรรมชาติไม่ต้องจริตเยอะเกินวัยครับ เวทีนี้คือ present ตัวเอง ยิ้มเยอะๆ ถ้าหน้านิ่งก็จะไปอีกแฟชั่นหนึ่ง ก็คือ present เสื้อผ้าหน้าผม แต่ว่าเวทีนี้เรา present ตัวเองทำยังไงถึงจะให้มีเสน่ห์ก็คือการยิ้มครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเวทีการประกวดนี้นะครับสิ่งที่ประทับใจเลยก็คือประทับใจเอ่อในการตัดสินครับผมตรงไปตรงมามากครับผมแล้วก็กรรมการทุกท่านก็คือนอกเหนือจากนอกจากการตัดสินแล้ว กรรมการทุกท่านยังให้คำแนะนำกับเด็ก ๆ ด้วยครับ สิ่งนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ประทับใจครับผมการแนะนำของกรรมการทุกคนนะครับสามารถเอาไปปรับใช้ได้จริงครับแล้วก็เป็นทริคดีๆครับสำหรับน้องๆผู้เข้าประกวดทุกคนด้วยที่จะเอาไปไว้ปรับปรุงในการประกวดครั้งต่อไปครับ เป็นมือใหม่นะครับ ถ้าเกิดฟังคำแนะนำจากกรรมการเนี่ยรับรองว่าจะต้องเก่งขึ้นครับผมแล้วก็พัฒนาขึ้นแน่นอนครับ ส่วนคนที่เป็นมืออาชีพแล้ว ถ้าเกิดได้รับคำแนะนำเนี้ยก็อาจจะพิชิตมงกุฎในการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศได้เลยครับผม
มีการเดินสี่รอบค่ะ จริงๆ รอบแรกๆตื่นเต้นแต่หลังๆ เริ่มไม่ตื่นเต้นแล้วค่ะ เริ่มคุ้นชินกับเวที ก็ดีใจมากเลยค่ะที่ได้รางวัลวันนี้ ได้ประสบการณ์เยอะเลยค่ะ
ก็ดีใจกับน้องค่ะ ที่เขาทำได้แต่อาจจะไม่ได้ดีนัก แต่ก็เต็มที่ค่ะค่ะ ต้องไปฝึกฟอร์มอีกอย่างเต็มที่อะค่ะทำให้ดีที่สุดในรอบหน้าค่ะ
ก็ก็ตามตาม ตามแนวที่เขาเคยเคยซ้อมไว้อะค่ะ ก็จะตั้งใจให้ดีกว่าเดิมค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยครับ ก็นิดหน่อยครับ พอเริ่มชินแล้วก็เดินได้ รอบที่สี่รอบสุดท้ายก็ไม่ไม่ตื่นเต้นเลยครับ รอบแรกก็ตื่นเต้นอยู่
ด้วยความที่ลูกตั้งใจแล้วก็มีเทรนเนอร์มีโค้ชที่ดีของทาง Top Model เนี่ยวันนี้เนี่ยสามารถทำให้ลูกชายเนี่ยผ่านเข้ารอบหายเหนื่อย เพราะว่าเดินทางมาไกลด้วยค่ะ จันทบุรีค่ะ คุณแม่ก็จะต้องจัดการเตรียมดูแล เสื้อผ้าหน้าผม พอถึงวันประกวด คุณแม่ก็จะมาลุ้นอีก อีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่บอกได้เลยว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจในตัวลูกชายค่ะ
และการประกวดในครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะ เราต้องขอบคุณนะคะ ที เอ็ม ไอ Entertainment Studio Kids Model Thailand Top Model International รายการ Top Kids Variety Mister and Miss Little Thailand Culture สถาบันสอนเต้นเจฟ้า Academy โรงแรมหัสนันพิษณุโลก บ้านพักพิชชาพูวิลล่า และขอบคุณสถานที่แห่งนี้ค่ะ เซ็นทรัลศาลายาค่ะ เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะคะสำหรับการเฟ้นหาน้องๆ ชาวจังหวัดนครปฐมนะคะ ที่จะได้ไปต่อสู่รอบ grand final ที่กรุงเทพมหานคร เราได้เห็นหน้าค่าตาน้องๆกันแล้วใช่ไหมคะ เอาละค่ะสำหรับผู้ปกครองหรือน้องๆคนใดที่กำลังหาช่องทางการสมัคร ส่วนท่านใดนะคะ อยากจะเป็นผู้สนับสนุน หรืออยากเป็นสปอนเซอร์ให้กับ Top Model สองพันยี่สิบสอง ง่ายๆเลยนะคะ เพียงคลิกลิงก์ข้างล่างค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ แล้วเจอกันค่ะ